ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Ragnarok M Classic นะครับมีคนบอกว่า UgPhone โหลดไม่ได้โหลดได้นะครับ เล่นได้โหลดได้เปิดได้เหมือนเดิม เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนอ้าวอย่างนี้ผมเปิดในมือถือก็ได้มาเปิด UgPhone ทำไมใช่ไหมคือมีจะบอกว่าเวลาเราเล่นในมือถืออะเพื่อนๆสังเกตว่าถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านหน้าจอไปทำอะไรอย่างอื่นนะแป๊บเดียวหลุดจริงๆมันน่ารำคาญมากนะครับมีก็เลยขออนุญาตแนะนำ UgPhone แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบอกแนะนำวิธีการโหลดนะครับ UgPhone เอามาใช้ทำไมก็แน่นอนว่าตอนนี้เราต้องเก็บเลเวลแบบข้าม step ใช่ไหมครับก็อาจจะแบบ 4-5 เวลโดดทีเพราะนั้นเราอาจจะต้องแบบมีการปิดหน้าจอไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตบอทให้ดูนะครับ เอาเจ้า นี่ ก็เหมือนเดิมที่เพื่อนๆรู้ก็คือว่าเราก็เปิด auto ใช่ไหมครับเนี่ยปลดล็อกตัวเสร็จแล้วมันก็ทำงานของมันเองนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้หลังจากที่มันทำงานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเปิด ซึ่งเราถ้าเกิดเราเปิด auto อย่างเงี้ยต่อให้เราไปเปิดทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางหลุดแน่นอนสำหรับ UgPhone นะครับวิธีการเปิดก็คือหลังจากที่เพื่อนๆกด auto ไปแล้วเพื่อนๆกดปุ่มเขียวตรงนี้ครับกดออกมาเห็นป่ะมันจะเด้งอันนี้คือตอนนี้มันทำงานเรียบร้อยแล้วครับก็คือตอนนี้มันทำงานเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีสามารถกดกลับมาได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำวิธีการโหลดก็แบบง่ายๆเลยก็คือกดที่ Game Center ครับแล้วก็กดคำว่า Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับจริงๆพิมพ์คำว่า Rag ก็น่าจะขึ้นแล้ว นะครับเราก็พิมพ์คำว่า Ragnarok ก็จะขึ้นแล้วเห็นไหมครับ Ragnarok M Classic ก็กดดาวน์โหลดเลยครับแค่นั้นเอง ตอนนี้โปรโมชั่นของ UgPhone ก็จะมีราคาที่ลดมากมายนะครับโอ้โหราคาที่ลดกระฉูดเลย มีในส่วน 90 วัน 30 วัน ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อแบบ ธรรมดาทั่วไปราคาไม่คุ้มนะไปซื้อ 3 วัน 7 วันอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำว่าซื้อ 90 วันไปเลยดีกว่าครับเล่นกันยาวๆนะเพราะว่าตัว UgPhone เนี่ยนอกจากว่าเพื่อนๆอาจจะเล่นแค่ Ragnarok ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถโหลดเกมได้ทุกเกมในโลกเลยครับมีใช้ว่าในโลกนะ วิธีการโหลดก็คือให้เพื่อนๆดาวน์โหลด APK Pure นะครับอันนี้ขออนุญาตผู้เสริมสักนิดนึงแค่นั้นเองครับ นี่กดดาวน์โหลดเลยครับ APK Pure ตัวนี้เราจะสามารถโหลดเกมที่จะเป็นประเทศไหนได้หมดเลยครับไม่ต้องไปผ่าน App Store แต่อย่างใดไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเปิด ขอมีแค่ APK Pure แต่ว่าเพื่อนๆต้องพิมพ์ชื่อเกมไม่ถูกนะครับพอพิมพ์ชื่อเกมขึ้นมันขึ้นเลยจะเป็นประเทศอังกฤษจีนไต้หวันที่เกมมักมาแรงมักจะไปอยู่ที่จีนก่อนถูกไหมครับหรือว่าจะเป็นในส่วนเกาหลี2เกมนี้นี่คือแบบ2ประเทศนี้คือแบบถ้ามีเกมอะไรมาใหม่มักจะลงประเทศ2ประเทศนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น APK Pure ก็สามารถมุดไปได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยน App Store แต่อย่างใดแค่นี้เองครับ อย่าลืมมาซื้อ UgPhone นะครับมีราคาตั้งแต่3วัน7วัน30วัน90วัน ถ้าถามหมีนะใช้แบบลื่นๆแนะนำ SVIP ครับอย่างที่หมีใช้อยู่เนี่ย SVIP ลื่นโอ้โห ลื่นแบบไม่มีทางหลุดเลยอะเนี่ยมีใช้ USVIP ครับรับประกันครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ UVIP ที่อาจจะมี lag มีอะไรสักนิดนึงก็ตามราคานะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำเป็น SVIP เล่นแล้วไม่ lag ลื่นจ่องเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนเกมนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ มันก็ทำงานของมันปกติเลย ก็คือว่า ข้อดีของการเปิด UgPhone เนี่ยที่มันดีกว่ามือถือตรงอะไรรู้ไหมมือถือเนี่ยแค่เราแบบกดผัดไปนิดนึงมันก็หลุดแล้วใช่ไหมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยมันไม่หลุดเลยครับเห็นไหมเราก็สามารถที่จะแบบว่าปล่อยยาวข้ามศตวรรษได้เลย โดยที่เราทำการทำงานทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับโอ้มีเปิดในมือถือนี่เลื่อนไปแป๊บนึงไปคุยลูกค้านึงหลุดแล้วไปตอบ FC ก็หลุดโอ้ไม่ไหวนะครับประมาณนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมมาดาวน์โหลด UgPhone ด้วยนะครับรับประกันว่า ถ้าดาวน์โหลดก็ SVIP แนะนำเลยครับ ต่อไปเป็นในส่วนไกด์เก็บเลเวลนะครับ ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเลยอะเลเวล1ถึง110